ผักขี้เหล็กงามๆค่ะเพื่อนๆ ผักบ้านๆแต่มีคุณค่ากับสาวเมืองนอกนะคะ พี่สาวมาเยี่ยมบ้านค่ะ อยู่อิงแลนด์ไม่มีขี้เหล็กกินค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก็บขี้เหล็กกองเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยค่ะ ยอดอ่อนๆ อ่อนบ้างแก่บ้าง เพราะว่าทางนู้นไม่มีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็ใช้วิธีการตากไปนะเพื่อนๆ ไม่ต้มนะคะ เพราะว่ามันจะน้ำหนักมันเยอะ เราจะตากไปแห้งๆ แล้วเราก็ใส่ถุง แล้วเขาก็ไปจัดการ ไปถึงนู่นก็ไปต้ม มันก็จะฟูขึ้นเหมือนเดิมเพื่อนๆ มีคุณค่ามาก แต่คนอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ เมืองนาละเราอยู่ แต่เมืองนอกนะเขาอยู่ <laughs> เนี่ยขี้เหล็ก น่าอร่อยค่ะ เป็นที่ต้องการสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะเพื่อนๆ เขาไม่มีจะกินคิดถึงบ้านเราก็นี่เลย ขี้เหล็ก เดี๋ยวเอาไปตากแห้งนะเพื่อนๆ เป็นของฝากให้พี่ แซ่บๆค่ะ เก็บได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ วันนี้ อันนี้ก็ผัก
ผักรั้วบ้าน
รั้วบ้านปลูกเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ